สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่ผมเจอมาในวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งความสามารถพิเศษของไข่ครับ เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าไข่สามารถซ่อมของได้ครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ไข่นะครับคือไข่ยังไม่ได้ซื้อมาครับก็คือหยิบมาถือแทนไข่เฉยๆครับ 555 Infinity ใช่แล้วครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดหรอกครับไข่หนึ่งฟองสามารถซ่อมของที่แตกได้ครับจริงๆเหรอปกติไข่อะมันเป็นของที่แตกง่ายอยู่แล้วนะครับเราจะใช้ไข่ในการซ่อมของเนี่ยนะมันเป็นอะไรยังไงเรามาดูวิดีโอจาก Tiktok กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเจ้าเก่า DIY 5 นาทีนั่นเองครับเนี่ยอุ้ยทำฝาแตกครับหล่นลงมาปุ๊บนี่ดูที่ทำยังไงใช้ไข่ขาวครับเอากันไข่ขาวไปแบลบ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 แล้วก็จากนั้นติดเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวนะว่าหายเลยฟริงวู้กลับใช้ได้เลยเฮ้ยเป็นไข่ขาวนะครับไม่ใช่กาวครับอู้มันจะได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับถ้าได้ขนาดนั้นเราไม่ต้องใช้กาวแล้วครับใช้ไข่ขาวไปเลยก็ได้สิในชีวิตนี้โอ้ มีทางเดียวที่จะรู้ได้ครับเราต้องมาพิสูจน์กันครับมางั้นเดี๋ยวผมขอไปหาอะไรที่มันทำแตกได้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไข่ขาวมาลองซ่อมดูสิว่าจะได้จริงๆหรือเปล่า มาครับอุปกรณ์พร้อมนะครับเหมือนในคลิปวิดีโอเป๊ะเลยครับก็นี่ครับพระเอกของเราไข่ครับ <laughs> หัวเราะทำไมเนี่ย <laughs> ก็อันนี้ครับจะเป็นผู้โชคร้ายของเราครับผมมาทำให้เจ้าแก้วเนี่ยแตกให้แก้วมันแตกก่อนแล้วเราจะลองต่อกลับใหม่ด้วยไข่ขาวนั่นเองโอ้โห มา
เสียดายจัง
อันนี้มันที่ไม่ใช้แล้วไงเขาอุตส่าห์ไปขุดมาจากที่ที่ไม่ใช้แล้วถ้าอยากกินก็ได้นะคือสกปรกมากอะถ้าเห็นก่อนจะล้างอะเอาได้อยากกินเอาเลย
ไม่ เอาไปเอาไปไม่เอาโอเคโอเค
เราอุตส่าห์ไปขุดมา
มันน่ารักไง
ก็เอาไปสิไปกินดิ มา <laughs> เราจะทำลายมันทิ้งครับแต่การทำลายต้องแบบให้สวยหน่อยเผื่อเวลาติดกลับมาปุ๊บมันจะได้พอใช้ได้อยู่นะผมอยากทดสอบที่ก้นของแก้วเลยเผื่อบางทีว่าต่อติดเสร็จปุ๊บจะได้ลองดูว่าใส่น้ำลงไปอย่างเงี้ยมันจะยังพอใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมจะเล่นงานที่ก้นแก้วมาแล้วกันนะครับ
อืม อืม อืม
บทจะให้แตกแล้วมันไม่แตกทีถ้าปกติแบบเจ๊กมาโดนนิดเดียวแตก
หล่น อืม
เฮ้ยมันไม่แตกอ่ะ แก้วนิรภัยปะเนี่ย เอ้ามันไม่แตกอ่ะ
อืม
เอาตามนี้ก็ได้งั้นแต่เพราะนั้นมันแข็งเกินไปโอ้มีงี้ด้วยนะ
คือตัวเองอ่ะตีแบบกลัวๆไง
เฮ้ย ไม่ใช่คือเขาไม่อยากตีให้มันแหลกละเอียดด้วยหรอไงอยากตีให้มันแค่แยกเป็นสองส่วนใช่ถ้าตีแรงปุ๊บมันแตกละเอียดมันจะมองเห็นภาพยาก
อืม เออเออแค่ล้างเออ เอ้ยเอ้ย
โอ้แตกมาแค่นี้เองอ่ะเราย้ำรอยเดิมเข้าไป โอเค ประมาณนี้แล้วก็ทากาวรอบๆปึ๊บก็ติดอย่างนี้ถ้ามาติดแค่นี้พอตรงนี้ไม่เป็นไรช่างมันนี่ก็ลองดูแล้วกันนะว่าทากาวปุ๊บมันจะแบบอย่างน้อยพอจะยกขึ้นมาแล้วกระดกแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับนี่นะอย่างนี้นะครับมา เราก็มาทากาวกันเลยมาดูต่อกันให้เห็นเลยนะว่านี่คือไข่ขาวจริงๆไม่ได้ว่าแอบใช้กาวมาใส่อะไรอย่างเงี้ย บางทีพวกตามคลิปวิดีโอที่เราดูตามเว็บต่างๆอะบางทีแบบเฮ้ยเราไม่รู้ไงว่าเขาใช้ไข่อะไรบ้างนะเขาอาจจะเป็นไข่ขาวจริงแต่แอบผสมอะไรอย่างอื่นมาอย่างเงี้ย เราต้องการแค่ไข่ขาวอย่างเดียวเราจะไม่เอาไข่แดงออกมา
แล้วทำไมอ่ะเบิกไข่แดงมันก็ไม่ได้แตกเออ
กลัวมันแตกไง ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคมาเรามาลองทำศิลปะจากไข่กันดูนะครับอันนี้ทำตามวิดีโอเป๊ะๆแล้วนะเอาพู่กัน ทาตามขอบๆนี้ แป๊บ โอเค แล้วก็ติดเข้าไป กรึบ มีลุ้นนะมีลุ้นว่าจะได้นะตรงนี้เราติดเพิ่มได้ไหม
เออก็ติด
ไหนๆก็ทำแล้วเนาะ เฮ้ยไม่ได้แล้วมันติดแล้วเฮ้ยมันติดเลยอ่ะ เฮ้ยของจริงอ่ะนี่คือเมื่อกี้ผมจะอ้าตัวนี้มาเพื่อใส่นี่เข้าไปครับแต่มันอ้าไม่ออกแล้วเหมือนมันเหนียวติดแล้วอ่ะไม่เชื่อดูนะครับ
บ้าตลก
ติดเลย
เฮ้ย
ติดจริงอ่ะแต่มันเรียกว่าอะไรอ่ะคงติดแบบเหนียวอ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูนะอ่ะ
เออ
สมมติไข่ขาวใช่ไหมเนี่ย ดูที่มือนี่ มันเหมือนมันมีความเหนียวเหนียวนิดนึงอ่ะเห็นไหม มันก็เลยแบบอาจจะแค่เหนียวนะผมว่าไม่น่าจะถึงกับติดนะเราลองแยกมาดูทีหนึ่งก็ได้นะ เฮ้ยโอ้โหโอ้เฮ้ยเหนียวเหนียวมากคือจะแยกออกมาใช้แรงเยอะพอสมควรนะเดี๋ยวผมขอลองเอาติดนี่กลับไปให้หมดทุกอันเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกทีเมื่อกี้เราทดลองดูถึงความเหนียวครับว่าเหนียวแค่ไหนนะอันนี้เอาอีกทีเลยปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมวางปุ๊บอยู่เลย ทำมาอีกรอบทำมาอีกรอบ เอ๊ะอะไรอย่างงี้ ปึ๊บสลมก่อนสลมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนทากาวเลยอะ อะไรเดี๋ยวถ้ามันติดแล้วจริงๆเราก็ไปล้างไงพอไปล้างปึ๊บข้างในที่ขาวก็น่าจะไม่มีปัญหา นี่โอเคเชื่อมรอยต่อต่างๆกันนะปับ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  โอเคนี่ณตรงนี้คือต่อกับรูปแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนละกันนะครับสักประมาณ5 นาที10 นาทีแล้วกันเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับว่าแก้วนี้จะกลับมาใช้ใหม่ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาทดลองใส่น้ำกันด้วยรอแป๊บหนึ่งนะครับ
Later.
ผ่านไปประมาณ15 นาทีนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับขั้นแรกก็เดี๋ยวผมยกให้ดูก่อนเลยก็ได้นะ1 2 3 ฟริง นี
หมุนหมุน 360 องศาด้วย
่ ยกเป็นแก้วได้จริงๆเนี่ยแต่มองด้วยตาเห็นไหมว่ารอยแตกอยู่ตรงไหน นี่
นี่ไง
ไอ้ข้างหน้านี่ไงเล็กด้านหนึ่งมองเห็นไหม
เอาเมื่อกี้ข้างหลังแตกด้วยเหรอ
แตกสิมันแตกครึ่งมาเลยนี่เราแตกอยู่แถวนี้
ไม่เห็นในกล้องไม่เห็น
เห็นไหมเขาเพราะมันเนียนมากไงนี่ผมจับแต่ตรงหูนะตรงนี้คือปล่อยให้มันอยู่งั้นเลยเห็นไหม
จับสองนิ้วอย่างนี้เลยจับสองนิ้ว
เนี่ย
เออเออ
เห็นไหม คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่น้ำกันดูคือมันอาจจะลองได้แค่ตรงส่วนด้านล่างนะเพราะว่านี่ตรงนี้มันแตกมาลงไปไม่เป็นไรเราลองใส่น้ำมาลองยกดูนะว่ามีน้ำหยดมาที่ก้นแก้วหรือเปล่านะครับมา มาดูมีน้ำอยู่จริงๆนะเดี๋ยวหาว่าเฮ้ยหลอกอะไรไม่มีน้ำหรือเปล่ามา เฮ้ย ดูดิไม่มีน้ำจริงๆที่ก้นแก้วเฮ้ยโอ้โห
เช็ดเช็ดอันนั้นไปก่อน
เดี๋ยวเช็ดก่อน
อันนี้มันน้ำมันหกเมื่อกี้
นี่ดูเห็นไหม นี่
เออ อ๋อนี่ไงย้อนละซึมละซึมละ
อ๋อหยด ก็แสดงว่าไม่ 100% คือมันพอติดถือเป็นแก้วได้แต่ว่าก็ยังหยดอยู่เนี่ยก็หยด <laughs> โอ้โหเสียดายนะนึกว่าจะแบบใส่ได้ 100% เต็มเลยนะก็ยังมีความหกอยู่เล็กน้อยยังใช้ไม่ได้อย่างนี้ถือว่าไม่ถือว่าซ่อมได้นะเพราะว่าถ้าแก้วมันต่อไม่ติดอย่างนี้มันก็เปล่าประโยชน์ที่จะเป็นแก้วใช่ไหมล่ะมาเราลองมาแงะดูออกกันดีกว่านะว่ามันจะแงะออกไหมหรือว่ามันจะเหนียวเลยเหมือนถ้าเราทากาวตาช้างอย่างเงี้ยมันก็จะแกะยากใช่ไหมลองดูนะครับว่ากาวไข่ขาวเราเนี่ยเป็นยังไง ผมลองจะแกะแยกออกนะครับ1 2 3ก็ยังได้อยู่ดีนะออกแรงดึงแค่จิ๊ดเดียวเท่านั้นแค่กึ๊ดเดียวแล้วก็หลุดเลยงั้นก็แสดงว่าที่เมื่อกี้ว่าเหมือนจะได้หรือว่าติดอะไรนั้นมันแค่ชั่วคราวไหมแค่แบบพอได้เฉยๆนะแต่ถ้าเกิดนำไปใช้งานจริงอย่างเงี้ยไม่น่าจะได้นะครับ นั่นแหละผลของการใช้ไข่ขาวในการซ่อมแก้วเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นอย่างที่ผมแอบคิดไว้ในใจอยู่แล้วครับว่าเฮ้ยไข่ขาวมันจะไปติดได้ยังไงมากสุดก็คือแค่เหนียวเหนียวอย่างที่คิดไว้นั่นแหละเพราะว่าปกติเวลาเกิดไข่ขาวเวลาหกเวลาอะไรเวลาเช็ดอ่ะมันจะเหนียวมันจะเช็ดยากมดจะขึ้นใช่ไหมก็เนี่ยแหละเหมือนกันครับมันแค่มีความเหนียวให้แก้วพอติดได้ครับคือจะต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าแก้วเนี่ยเวลามันแตกอ่ะมันจะมีรูปของมันอยู่นึกออกไหมจะเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ตรงนี้ด้านบนเปิดด้านล่างไม่แตกอะไรเงี้ยมันจะเป็นรูปอยู่อ่ะคือต่อให้เราไม่ใช่ไข่ขาวนะไม่ใช่กาวอะไรนะแค่จับประกบกันนะเผลอๆมันก็สามารถพอยึดเหนี่ยวที่จะถือไว้ได้อยู่แล้วถูกไหมครับทีนี้พอเราได้ไข่ขาวไปมันก็เหนียวขึ้นเหนียวขึ้นแค่นิดหน่อยมันก็เลยแบบเอ้ยดูเหมือนจะซ่อมได้นะครับแต่เอาความจริงแล้วก็ไม่ได้เลยถ้าดึงออกแรงๆมันก็ขาดออกแบบนี้ใส่น้ำไปก็ยังหกอยู่ดีครับแสดงว่าเปล่าประโยชน์เลยครับการใช้ไข่ขาวมาซ่อมนี้ทำไม่ได้นะครับนั้นก็สรุปได้ตามนั้นเลยนะครับว่าคลิปวิดีโอจาก TikTok ที่ผมดูมานะครับว่าเราสามารถใช้ไข่ขาวซ่อมแก้วที่แตกได้หรือเปล่านั้นไม่เป็นความจริงครับเป็นวิดีโอที่เขาทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับทดลองทำจริงแล้วใช้ไม่ได้นะจ๊ะแค่เหมือนจะได้เหนียวเหนียวติดติดนิดหน่อยแต่ตัวแก้วหรือจานที่แตกของเราไม่สามารถกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับโอเคก็ได้หายสงสัยกันไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ส่งวิดีโอนี้เข้ามาให้ผมด้วยนะครับและหรือฮะแต่ว่าฮะอู้หูอะ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมมาพิสูจน์อะไรแบบนี้อีก คอมเมนต์มาบอกครับ แท็กมาทาง Tiktok ทาง Facebook ทุกช่องทางที่ติดต่อผมได้ครับ บอกมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะจับมาพิสูจน์ให้ดูแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่ขอเข้ามาแล้วก็อดใจรอนิดนึงครับ ผมก็ทยอยทยอยทำไปเรื่อยๆครับ มีคนขอเข้ามาเยอะมากครับ ผมก็คัดเลือกที่มันน่าสนใจและน่าจะมีความเป็นไปได้มาลองทำดูแบบนี้นะครับยังไงขอเข้ามาครับ เดี๋ยวดวงสมพงษ์กันเมื่อไหร่ได้ดูแน่นอน <laughs> โอ้โหพูดเสมอจ้ะอ่ะนะครับเป็นไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมลงดวงใหม่ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับจำไว้นะครับสิ่งคุณรู้จากปากคนอื่น ไม่มีวันเจ๋งเท่าเห็นด้วยตาตัวเองแบบนี้แน่นอนครับ สวัสดีครับ สุดท้ายก็เสียแก้วไปหนึ่งใบ